สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ
Will you please welcome Liverpool and your Manchester City?
เกมบิ๊กแมตช์ ประจำนัดที่
Manchester City lineup today.
สามสิบสอง นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดรังเอติฮัดสเตเดียมครับ
Number two, Kyle Walker. Number five,
ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับวันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็อตจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
John Stones. Number twenty-five, Fernandinho. Number twenty-two,
แชมป์เก่าครับเจอกับแชมป์ใหม่ครับ
Benjamin Mendy. Number seventeen,
ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ
Kevin De Bruyne.
สามสิบ ปีนะครับวันนี้
Number twenty-one,
มาเจอ
David Silva.
แชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตารางคะแนนตอนนี้ก็ลิเวอร์พูลเป็น
Number twenty, Bernardo Silva.
แชมป์แน่นอนแล้วนะครับมี
And number seven,
แปดสิบหก คะแนนนะครับส่วนแมนซิตี้มี
Raheem Sterling.
หกสิบสาม คะแนนนะครับ คือต่อให้แมนซิตี้ชนะ ทั้งหมดอีกเจ็ดเกมก็ยังไงก็ตามลิเวอร์พูลไม่ทันนะครับ แต่ เกมนี้ว่ากันด้วยเรื่องของศักดิ์ศรีแหละครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็รอทำสถิติต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่รอการทำลายครับ แต่วันนี้เจอกับแชมป์เก่าอย่างซิตี้ดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงครับแมนซิตี้ประตูเป็นเอเดอร์สันบาริอัสครับแผงหลังคลายวอลเกอร์จอห์นสโตนแฟร์นันโยเบนจามินเมนดี้นะครับแดนกลางเป็นเควินเดอร์บรอยโรดี้ดาบิดซิลบา ตัวรุกครับเป็นเบโรซิลบาครับราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็กาเบรียลเคซุสนะครับ หลายท่านคงทราบว่าอาเกโรนี่ปิดเทอมไปแล้วนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโจโกเมสเฟอร์จิลฟานไดแอนด์โรเบอร์สันครับแดนกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยเจโยไวนาดมแล้วก็สามตัวบนครับหยวนครบครับโมฮัมเหม็ดซาร่าโรเบโตฟิมิโนแล้วก็ซาดิโอมาเน่ เกมเริ่มครับครึ่งแรก ซิตี้จากซ้ายไปขวานะครับทั้งคู่มาในชุดเก่งของพวกเขาแล้วครับ สุดสัปดาห์นี้ แมนซิตี้ ลงเล่น เอฟ เอ คัพนะครับในรอบแปดทีมนะครับก็บุกไปชนะนิวคาสเซิลได้สองต่อศูนย์นะครับ เข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนี่ ตกรอบไปแล้วนะครับตั้งแต่รอบ สิบหกทีมนะครับโดยน้ำมือของเชลซีทำให้สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่มีแข่งนะครับ ก็ มาเล่นอีกทีก็เกมนี้เลยครับเจอกับแมนซิตี้ เฮนเดอร์สันฉกได้ครับฟาบินโย ไวนาลดุม เฮนเดอร์สันฟิมิโน่แม่ลูกนี้ไปผ่านโรดี้ สลิงย้อนมา เมนดี้โรดี้ให้มาแฟนโยครับ ของจริงนี่ ฝั่งซิตี้ต้องยืนปรบมือต้อนรับ แชมป์ใหม่นะครับก็ต้องยืนเข้าแถวเข้าแถวเรียงกันแล้วก็ปรบมือให้กับแชมป์ใหม่นะครับก็ตามธรรมเนียมประเพณีนะครับ ไวนาดุมให้กับเซโดมาเน่ ซาร่าล้ำหน้าก่อนแล้วครับซาร่า อืม ล้ำไปก่อนแล้วครับ ว่ากันในเรื่องของแชมป์เนี่ย ฤดูกาลนี้เนี่ยซิตี้ ได้หนึ่งถ้วยไปแล้วนะครับนั่นก็คือ อ่า เอ เอฟ เอล ครับหรือคาราบาวครับหรือลีกครับอะไรนะครับ ได้ไปแล้วส่วนลิเวอร์พูลกับกับคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาลส่วนลิเวอร์พูลนี่ ก็ได้ยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับหรือชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็คือ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็เป็นแชมป์ลีกสูงสุดในรอบสามสิบปีนะครับ แหมพอรู้ว่าวันที่ซิตี้แพ้เชลซีเนี่ยแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห ออกมาฉลองแทบที่จะเรียกว่า ไม่รู้จักโควงโควิดเลยครับจนได้ อ่าทางด้านรัฐบาลก็ออกมาเตือนแล้วครับเรื่องของอ่า social distancing นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับที่ แฟนลิเวอร์พูลออกมาฉลองครับโอ้โหสามสิบปีนะครับ กว่าจะได้แชมป์ก็เรียกว่าพวกเขาสมควรได้จริงๆครับผลงานเนี่ย เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมเหลือเกินครับก็รอแต่สถิติที่ ทำลายลงจากจำนวนนัดที่เหลือแล้วครับ ก็มีสถิติมากมายที่พวกเขารอทำลายแล้วตอนนี้ก็มีสถิติมาสถิติใหม่มากมายที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูเกมนี้ก่อนครับก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีทั้งคู่ครับ หรือว่าใคร จะเก็บสามแต้มหรือจะ มีแต้มเป็นอย่างไรบ้างเบโรซิบาครับ จ่ายนี้ติดไวนาดุม ย้อนไปที่อลิสันเบเกอร์ ฟิโนเก็บได้ครับฟาบินโย ฤดูกาลที่แล้วนี่ แพ้เกมเดียวก็คือการแพ้แมนซิตี้นี่แหละครับที่เอติฮัดสเตเดียมครับ หลายท่านคงจำกันได้ครับเกม นัดนั้นนี่โอ้โห ครึ่งใบครับอีกไม่อย่าว่าครึ่งใบอีกนิดเดียวครับบอลจะเข้าประตูไปแล้วครับโอ้โห ก็จะเป็นหนึ่งเกมที่ทำให้ลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วไม่ได้แชมป์ลีกนะครับ เป็นรองแชมป์ที่ได้คะแนนมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับฤดูกาลที่แล้วนะลิเวอร์พูลได้เก้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนแชมป์อย่างแมนซิตี้นี่เก้าสิบแปดนะครับ แต่มาฤดูกาลนี้แปดสิบหกพวกเขาเพียงพอต่อการเป็นแชมป์เอเดอร์สันชกมาแล้วฟาบินโญ่หวดโฮโฮแล้วฟาบินโญ่เคลียร์ได้ครับ จังหวะที่เอเดอร์สันออกมาปัดนะครับแล้วแถวสองจากฟาบินโญ่ โอ้สุดท้ายเป็นแฟร์นันดินโญ่ครับที่ เคลียร์จากหน้าปากประตูได้แล้วซิตี้สวนขึ้นมาครับซิบาให้ราฮิมสเตอร์ลิงดวลกับอลิสเตอร์อาร์โน สเตอร์ลิง จ่ายเข้าในแล้วให้กับโรดี้ ไม่ผ่านซาร่าครับ ส่วน เกมคู่นี้นี่เกมแรกที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูล ชนะแมนซิตี้ได้สามประตูต่อหนึ่งครับตอนนั้นประตูเป็นบราโวด้วยนะครับของทางซิตี้ นำถึง สามศูนย์ ก่อนด้วยนะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นมีคอมมูนิตี้ชิลด์นะฮะแล้วซิตี้ได้จะไปอาจังหวะนี้ฟิมิโน่ให้กับทางโมซาร่าหาหาช่องพยายามจะไปเองครับติด ทางด้านจอห์นสโตนนะครับ โรดี้ติดอลิสดาโนแล้วซาร่าให้กับทางไวนาดุม ไม่บาดเอเดอร์สันแล้วครับ ก็ปัดทิ้งออกไปได้ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับดูซาร่าให้กับไวนาดุมเลือกเสาแรกนะครับก็ ยังไม่ได้ครับเจอร์เกนคล็อปเองก็เสียดายแล้วครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับได้สั้นๆกับซาร่าซาร่าเปิดเสาแรกติดสเตอร์ลิงก็โมงทิ้งออกหลังไปครับ ขึ้นมาว่าฟาบินโญมีอาการบาดเจ็บครับโอ้โห แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวอะไรฟาบินโญก็ยังอยู่ในสนามนะครับ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ จะเล่นสั้นอีกหรือเปล่า คราวนี้เปิดมาที่ฟานไดครับ <laughs> บอลแล้วฟานไดโคอีกทีก็ตรงตัวเอเดอร์สันแล้วครับ เอเดอร์สันเปิดยาวติดโกเมส ไวนาดุมโอ้โห โอกาสกลายเป็นลิเวอร์พูลเยอะกว่า สี่ครั้งไปแล้วฟิมิโน่ให้มาฟาบินโญซ้ายมาเน่ อเดโรเบสัน แล้วเปิดได้ครับโรเบสันเปิดมาโรดี้เอาเข้าทางเฮนเดอร์สันย้อนย้อนมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้โหเอเดอร์สันปัดทิ้งออกไปได้แล้วครับลูกเตะมุมของ ลิเวอร์พูลล่ะครับ จากแถวสองนะ เอเดอร์สันตั้งย้อนมาให้กับอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับโอ้โห โลเตะมุมอีกครั้งของลิเวอร์พูลนะครับ ทางขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ แล้วเปิด เมนดี้เคลียร์ทิ้งได้เกือบถึงฟานไดนะครับเฮเดอร์สัน ซาร่าย้อนมาเฮเดอร์สันไหลทะลุอู้ทะลุมาที่ทางโมซาร่าโอ้โหก็ยังไม่ได้ครับโอ้วันนี้เอเดอร์สันเหนียวจริงๆครับ ยังศูนย์ศูนย์ครับโอ้จังหวะแทงทะลุมาครับโอ้เมนดี้เนี่ยสไลด์ไม่อยู่แล้วนะครับ บอลหลุดถึงซาร่าแต่ก็มีคนนี้ที่เซฟช่วยชีวิตซิตี้ได้ครับโอ้โหยังครับยังศูนย์ศูนย์ โลเตมอีกครั้งครับของทางลิเวอร์พูลครับจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ เปิดมาติดจอห์นสโตน แถวสองจากเฮนเดอร์สันโอ้กลายเป็นลิเวอร์พูลกดดันใส่ซิตี้ครับโอ้โห ซิตี้แทบจะยัง ไปไม่ถึงหน้ากรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลเลยนะครับ โอ้รับทั้งทีมเลยครับอืมโกเมสแต่ว่าฟานไดเอ้าฟานไดยังได้อยู่ครับ วายดุม โอ้มีพื้นที่เปิดฟิมิโนให้มาเฮนเดอร์สันไหลมาที่ซาโดมาเน่ได้เลยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โหหลังจากที่ลิเวอร์พูลบุกพักใหญ่จริงๆครับแล้วสุดท้ายนี่กลายเป็นว่า ซาโดมาเน่ครับยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนนะครับโอ้ช่วงท้ายครึ่งแรกดูครับพื้นที่เปิดเหลือเกินครับฟิมิโนเฮนเดอร์สันแล้วให้กับมาเน่เลือกยิงเสาแรกครับ โอ้โหเรียกว่ากดเต็มๆครับซาโดมาเน่ ขวานะครับ หมดสิทธิ์ครับเอเดอร์สันโอ้โห อีกหนึ่งสถิติที่ลิเวอร์พูลรอทำลาย ตอนนี้ก็ทำลายไปแล้วแหละนะครับแต่ว่ารอจนกว่าจะจบฤดูกาลนะครับ แชมป์ที่ทิ้งห่าง รองแชมป์ ด้วยคะแนนที่มากที่สุดตอนนี้ถ้าหากลิเวอร์พูล
Number ten, Sadio Mane.
ไปเก็บสามแต้มที่เอติฮัดสเตเดียมได้เนี่ยถามว่าลิเวอร์พูลก็จะทิ้งซิตี้เป็นยี่สิบหกคะแนนนะครับ
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
เฮนเดอร์สัน ซาร่า ไหลให้กับเฮนเดอร์สัน <laughs> ไม่มีธงแล้วครับเฮนเดอร์สัน แล้วเปิดเปิดมาแล้วครับปัดได้เฮนเดอร์สันแล้วบอ มาเน่เก็บเก็บได้ด้วยย้อนมาที่โรเบอร์สันแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับเป็นครึ่งแรกที่ลิเวอร์พูลเรียกได้ว่ากดดันใส่ซิตี้แทบจะฝ่ายเดียวแล้วครับโอ้โห ลิเวอร์พูลครับบุกมานำแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากซาโดมาเน่นะครับ ใน ในนาทีที่สี่สิบสี่นะครับอ่าครับเดี๋ยวเรา พักครึ่งนะครับไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกแล้วก็มาว่ากันต่ออีกสี่สิบห้านาทีหลังนะครับ โอกาสเยอะมากครับลิเวอร์พูลในเกมนี้ ดูซาร่าให้กับไวนาดุมครับยิงเสาแรกครับ มาปัดทิ้งได้ครับทางด้านเอเดอร์สัน แล้วนี่อีกครั้งครับจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับได้กด ลูกนี้ก็ตรงตัวเอเดอร์สันอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกครั้งของโมซาร่านะครับ แล้วก็ประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับฟิมิโน่ให้เฮนเดอร์สันแล้วไหลต่อให้กับทาง ซาโดมาเน่ครับกดด้วยขวาเต็มๆครับ จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ นะครับอ่าครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่ออีก สี่สิบห้า นาทีในครึ่งหลังนะครับ โอ้โหตัวเลข เหลือเชื่อครับซิตี้ ไม่มีโอกาสครับแต่ลิเวอร์พูลปาไปแล้วเจ็ดครั้ง ฟิลโฟเดนแทนเดวิดซิลบานะครับ อ่าครับบอลที่เซอร์ลิงทางซ้ายเซอร์ลิงแล้วไหลเลียดมาแล้วโอกาสครั้งแรกของโฟเดน หนึ่งหนึ่ง เลยครับโอ้โหตัวสำรองลงมาทำประตูได้เลยครับโอ้โห แต่ ลองดูว่า ทีเด็ดของเป๊ปจะแก้เกมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าคือลงมานี่ทำประตูได้เลยนะครับ หมากแรกของเป๊ปครับโอ้โห เซอร์ลิงความสามารถของเขาครับทางซ้ายแล้วไหลเลียดให้กับฟิลโฟเดนยิงเข้าไปครับโอ้ตัวสำรอง สัมผัสแรกก็เป็นประตูเลยครับฟิลโฟเดน หนึ่งหนึ่ง ครับซิตี้ตามตีเสมอได้นะครับโอ้จะว่าไปนี่ โอกาสจบครั้งแรกของซิตี้เลยนะครับ อืมน่าจะนี่ครับสามนาทีของครึ่งหลังครับโอ้โหซิตี้ตามตีเสมอได้แล้วครับ เวลาที่เหลือน่าจะสนุกแล้วครับบอลของทางซิตี้กาเบรียลเคซุส โฟเดน ย้อนมาโรดี้ โฟเดน แล้วไหลมาครับเคซุส เซอร์ลิง โฟเดนไหลให้กาเบรียลเคซุสเซอร์ลิงเปิดแล้วครับเปิดมาแล้วเปโดซิบาโอ้โหจะมงตั้งให้กับเดอะบอยแต่ว่าผิดเหลี่ยมออกไปเยอะแล้วครับ อืมจอร์แดนเฮนสันโดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งทางบ้านนาบีกีต้าลงไป เปลี่ยนตัวคนแรกของลิเวอร์พูลนะครับ ฟานได โรเบอร์สันครับให้วานาดุม มาเน่ วานาดุมมาที่โรเบอร์สัน งัดมาฟาบินโยโอ้เก็บได้ครับฟาบินโยฟิมิโนไหลให้กับทางไวนาดุมแต่ล้ำหน้าก่อนแล้วครับ อินคลายกุนโดกันครับลงไปแทนโรดี้ครับ คนที่สองของเป๊ป จอห์นสโตนวางไปติดฟาบินโญครับฟิมิโน ฟาบินโญให้กับไวนาดุมฟิมิโนไหลโอ้สวยเลยครับฟิมิโนกับไวนาดุมเล่นชิงกันสองคนแล้วโอกาสโอกาสของทางไวนาดุมกดสองประตูต่อหนึ่งโอ้แปดนิ่มๆเข้าไปครับสองหนึ่งลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งครับจากไวนาดุมครับโอ้เล่นกันสองคนครับฟิมิโนกับทางไวนาดุมนะครับ โอ้โห เล่นเอา เกมรับของซิตี้นี่หลงเลยครับโอ้โหนี่ครับ ไวนาดุมแตะให้ฟิมิโนฟิมิโนแตะให้ไวนาดุมครับ โอ้เล่นกันสองคนครับ แล้วก็ แปะด้วยซ้ายเข้าไปครับโอ้หมดสิทธิ์ครับเอเดอร์สันเอาแล้วครับลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งแล้วครับ เดี๋ยวก็มา ดีใจกับเจอร์เก้นคล็อปแล้วครับ
Goal for Liverpool. Number five, Georginio Wijnaldum.
อ่าครับสองหนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งครับในนาทีที่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดนะครับ โฟเดนให้กับเซอร์ลิงนะครับ กุนโดกัน อืมแล้วโฟเดนให้มาเซอร์ลิงล้ำหน้าก่อนล่ะครับ นี่เป็นประตูที่สี่ของไวนาดุมในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากก่อนหน้านั้นเขาทำไปแล้วสามประตูครับซินเชนโก้ครับลงไปแทนเบนจามินเมนดี้นะครับ ซิตี้เองก็คงไม่ยอมแล้วครับ ตอนนี้ตามหลัง อีกครั้งโฟเดนติดฟานได ส่วนทางมาเน่นี่ ถ้ารวมกับเกมนี้ก็สิบหกประตูครับ ก่อนหน้านั้นสิบห้าประตูครับ ก็ลุ้นดาวซันโวอีกคนนะครับสำหรับซาดิโอมาเน่นะครับ ตอนนี้มากสุดในทีมก็เป็นโมซาร่านะครับ แล้วจังหวะนี้ได้ฟาวล์ครับลูก
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number five,
ฟรีคิกของทางซิตี้แล้ว
Georginio Wijnaldum.
ไวนาดุมครับโดน เปลี่ยนออกแล้วส่งทางด้าน
Coming onto the pitch, number fifteen,
อเล็กซ์ออกเลเชเบเลนนะครับลงไป
Alex Oxlade-Chamberlain.
ซาร่านี่สิบเจ็ดนะครับมากสุดแล้ว ในทีมครับเดอบรอยเปิดมา ไม่ได้อะไรครับโอ้โห เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับ โหนกับฟานได ส่วนดาวซันโวมากสุดตอนนี้ก็ เป็นทาง วาร์ดี้นะครับสิบเก้าประตู แล้วก็ซาร่านี่สิบเจ็ดนะครับโอ้โหฟานไดจ่ายเสียครับกดการแล้วไหลให้กับฟิลโฟเดนโอ้โหติดอลิซอนครับแล้วโฟเดนยังได้อยู่ โฟเดนติดโกเมสอ่ะโฟเดนเปิดอีกทีนึงก็ฟานไดโมงทิ้งออกมาครับโอ้โหนานๆที่จะเห็นฟานไดจ่ายเสียนะครับโอ้โห แล้วเกือบโดนลงโทษครับแล้วช่องเติมครับกดการให้กับทางฟิลโฟเดนครับแต่ว่าเป็น super save ของอาริซอนเบเกอร์แล้วครับ โดนเตะมุมครับของทางแมนซิตี้ แบโดซิลบาครับจะเป็นคนเปิด เปิดเสาแรกฟิลโนพักออกให้กับเชเบเลนกีต้าเชเบเลน มินามิโนะครับ ตัวสำรองอีกคนหนึ่งที่ลงมานะ โรเบอร์สัน โกเมสให้มาโรเบอร์สันฟาบินโย เชมเบอร์เลนครับให้ฟิมิโน แล้ว <laughs> เชมเบอร์เลน ฟาบินโย เชมเบอร์เลน กีต้า <laughs> เล่นไม่ได้แล้วขายไปบอลของทางซิตี้เวโรซิบา โกเมสเคลียร์ทิ้งแล้วครับ วอลเกอร์ครับทุ่มมา จอห์นสโตน เควินเดบรอย เดบรอยนี่ก็แอสซิสต์สุดมากสุดนะครับในลีกตอนนี้สิบหกแอสซิสต์นะครับ ก็ คนที่เป็นรองก็คือ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับ <laughs> เทรนต์นี่สิบสองครั้ง เบโรซิบาครับหยอดมาให้กับเซอร์ลิงแต่ว่าติดมินามิโนะแล้วครับ ฟันได้ให้มินามิโนะ โอ้มินามิโนะจ่ายเสียครับโฟเดนให้เคซุสเซอร์ลิงเล่นกับเคซุสแล้วทางซ้ายไม่มีธงซินเชนโก้เปิดเปิดมาได้โคตรเตอร์บรอยสองสองเอาแล้วครับซิตี้ติดตีเสมอได้อีกครั้งแล้วครับโอ้เปิดได้เป๊ะเหลือเกินครับแล้วเดอะบรอยตั้งศีรษะรอโขกเลยครับสองประตูต่อสองครับโอ้โหซิตี้ก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วครับ อืมครอสจากด้านซ้ายอีกแล้วครับดูครับ ซินโก้เปิดมาแล้วนี่ครับ โอ้โหผ่านโกเมสเชเบเลนเองก็ไม่ได้ระวังครับ โอ้โขกเต็มๆเลยครับนี่ครับตั้งศีรษะ รอโขกเลยครับทางด้านเควินเดอบรอย สองสองครับ แมนซิตี้ตามตีเสมอได้โอ้ครอปเองก็คงเซ็งแล้วครับ ซิตี้วันนี้โอกาสน้อยกว่าลิเวอร์พูลเยอะนะครับแต่ว่า ด้วยประสิทธิภาพนะครับ ก็ โอกาสไม่เยอะแต่ว่าได้ประตูนะครับได้มาแล้วสองประตูตามตีเสมอได้
Manchester City goal! Number seventeen, Kevin De Bruyne.
สิบนาทีสุดท้ายครับเออเหลือไม่ถึงด้วย อืมจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าครับเกมตอนนี้เข้มข้นแล้วครับ เกต้า วางให้กับทางมินามิโนะ ก็ลงมาในแทนตำแหน่งของโมซาร่านะครับอเลสเตอร์อาร์โน เปิดติดสเตอร์ลิงครับออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะครับอเลสเตอร์อาร์โนครับทุ่มมาให้กับทางโกเมส ฟาบินโญ เกต้าฟิมิโน มินามิโนะโอ้ล้ำหน้าก่อนแล้วครับมินามิโนะ แหมอาจจะ ก็เช็คได้อยู่แต่ว่าก็ล้ำนิดเดียวแล้วครับของทางทาคุมิมินามิโนะนะครับ เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ สองสอง ครับเกมคู่นี้ เวลายังไม่หมดนะครับแล้วมีโอกาสทำประตูเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ นี่คือสองทีมที่เรียกได้ว่า เกมรุกดีที่สุดในลีกณตอนนี้นะครับ
Etihad Stadium, will you please give a round of applause
โรเบอร์สัน
for today's
ฟาบิน โญ
man of the match,
ไหลติดจอห์นสโตนนะครับเดอะบรอยเคลียร์ติดโรเบอร์สัน
number seven, Raheem Sterling.
ฟาบินโญ เชเบอร์เลน ไหลให้กับทางนาบีกีตาวางลูกนี้โอ้โหเอเดอร์สันก็ปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้โห โอ้เกือบจะขึ้นนำอีกครั้งครับของทางลิเวอร์พูลครับเกยต้า ยิงด้วยขวาครับ เอเดอร์สันบินปัดได้แล้วครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ โอ้โหในช่วงทดเวลาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าทดกี่นาทีนะครับนาทีสุดท้ายแล้วอเลสเตอร์อาร์โนเปิดติดกันแล้วแล้วมีโจโกเมสหวดแล้ว
Fourth official has indicated
เบาครับ เข้าซองเอเดอร์
there will be a minimum of four minutes
สัน ทดสี่นาทีนะครับ
of time.
เกมจะออกหน้าไหนครับ แต่ลิเวอร์พูลยังเก็บได้อีกครั้งครับฟานได้ให้กีตา มาเน่มาเน่ไม่ผ่านจอห์นสโตนครับ เดอบรอยให้กับโฟเดน เซอร์ลิง ไรมเซอร์ลิงพาไปเองครับโยกหนี ย้อนกลับมาครับซินเชนโก้ สี่นาทีกำลังจะครบแล้วครับกุโดกัน เคซุส ไหลให้กับเดอบรอยทางขวาทางขวาให้กับทางเวโดซิบาโอกาสโอกาสของเวโดซิบาไหลให้กับทางกาเบรียลเคซุสติดฟานไดครับ แล้วเพื่อสินเป่าจบเกมแล้วครับโอ้โห เป็นเกมที่สุดมันเลยนะครับ สมกับเป็นคู่ใหญ่แล้วก็ เกมห้าดาวจริงครับเกมคู่นี้ครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอกับลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองนะครับลิเวอร์พูลนำก่อนสองครั้งเลยนะครับแต่สุดท้ายนี่ ซิตี้ครับด้วยความเก่าแล้วก็ได้เล่นในบ้านของพวกเขาเองนะครับ ตามตีเสมอได้ทั้งสองครั้งนะครับ ก็คู่นี้ของจริงนะครับ ก็เป็น วัน พฤหัสบดีนะครับ ที่ สาม อ่ะสองกรกฎาคมเข้าศุกร์ ที่สามกรกฎาคมนะครับ ตีสองสิบห้านาทีครับ ก็จะมีไลฟ์สดคู่นี้ด้วยนะครับ ก็มาลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับทั้งแฟน ซิตี้เองแล้วก็แฟนลิเวอร์พูลนะครับอ่าแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอ่ะลาทุกท่านไปเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เกมถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ